สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชมคุงอีกครั้งครับใน Online Station Scoop ครับผมหลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการนำเรื่องราวของเหล่าผู้มีความฝันที่ออกทะเลครับเพื่อตามหาสมบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวอย่างเรื่อง One Piece ผลงานสุดโด่งดังครับของอาจารย์เออิจิโร่โอดะมาดัดแปลงเป็นซีรีส์คนแสดงตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพโลโก้แรกนะครับออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้วพร้อมกับชื่อตอนอย่างเป็นทางการครับว่า Romance Dawn ซึ่งทำให้เกิดเป็นกระแสต่างๆขึ้นมามากมายเลยทีเดียว โดยเรื่องราวข่าวคราวของเจ้า One Piece เวอร์ชันคนแสดงนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยครับว่ากว่า สอง ปีแล้วครับที่มีประกาศสำคัญจากทาง Netflix ที่ทำให้แฟนๆหลายคนจับตามองกันเป็นพิเศษครับเพราะตอนนั้นครับมีการประกาศออกมาว่า One Piece ฉบับคนแสดงจริงหรือว่า Live Action นะครับจะเริ่มเดินเครื่องอย่างเต็มตัวหลังจากที่โปรเจกต์นี้ถูกสร้างขึ้นมาปี สองพันสิบเจ็ด ครับและอย่างที่บอกเลยครับว่าข่าวคราวก็ค่อยๆเงียบไปจนแทบจะลืมกันไปแล้วว่ามีโปรเจกต์นี้อยู่แต่ตอนนี้ครับหลังจากที่มีการปล่อยโลโก้และรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมมาก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีทั้งกระแสตื่นเต้นและอีกกระแสหนึ่งครับที่เป็นห่วงกังวลว่าจะออกมาแล้วแป๊กเหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมาในส่วนรายละเอียดของซีรีส์ฉบับคนแสดงจากมังงะเรื่องดังอย่าง One Piece นี้นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ สาม กันยายน บัญชี Twitter ของ One Piece อย่างเป็นทางการนะฮะของ Netflix เนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปภาพของบทซีรีส์คนแสดงเรื่อง One Piece ให้ได้เห็นกันครับซึ่งบทซีรีส์นี้นะครับได้ระบุชื่อภาคอย่างเป็นทางการว่า Romance Dawn พร้อมทั้งยังมีระบุว่าตอนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ยเขียนบทโดยคุณแมตต์โอเว่นนะครับผมหนึ่งในผู้เขียนบท Agent of ส ฮีลด์ มารับหน้าที่เขียนบทนะฮะและคุณสตีเวนไมดะนะครับผมจากเรื่อง The X-Files รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างครับต่อเนื่องด้วยการปล่อยโลโก้อย่างเป็นทางการของ One Piece Live Action ออกมาครับพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่าต่อให้เป็นไปไม่ได้หรือมันจะยากเย็นสักแค่ไหนอย่าทิ้งความฝันของตัวเองเด็ดขาดครับสำหรับเจ้าซีรีส์เวอร์ชั่นคนแสดงที่กำลังจะลงให้กับ Netflix นี้นะฮะซีซั่นแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ตอนด้วยกันและสำหรับตัวซีรีส์นั้นนะครับจะถูกสร้างโดย Tomorrow Studio ที่เคยฝากผลงานซีรีส์ดังอย่าง Snowpiercer และที่สำคัญเลยคือ One Piece คนแสดงเรื่องนี้ยังได้อาจารย์เออิจิโร่โอดะที่เปรียบเสมือนเป็นบิดาของ One Piece มานั่งแท่นเป็น Executive Producer คอยดูแลการผลิตอย่างใกล้ชิดอีกด้วยงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันอีกครับสำหรับใครที่เป็นสาวก One Piece หลายคนก็คงจะแอบตื่นเต้นและเป็นกังวลไปพร้อมๆกันฮะเพราะถ้ามองจากผลงาน live action เก่าๆที่ถูกนำมาดัดแปลงจากฝั่งของอเมริกานั้นเนี่ยเรียกได้ว่าออกมาน่าผิดหวังแทบจะเยอะพอสมควรเลยครับเพราะมีตัวอย่างความแป๊กมาให้เห็นกันแล้วเยอะฮะอย่าง Death Note Full Metal Alchemist เวอร์ชันคนแสดงอะไรพวกนี้เป็นต้นครับเนื้อเรื่องหลักนะครับของ One Piece เนี่ยแน่นอนนะครับจะเล่าถึงการออกเดินทางผจญภัยสุดขอบโลกของตัวเอกอย่างมังกี้ดีลูฟี่เพื่อตามหาสมบัติในตำนานที่มีอยู่ชิ้นเดียวบนโลกอย่าง One Piece ที่เมื่อได้ครอบครองแล้วจะได้เป็นราชาโจรสลัดครับซึ่งตัวลูฟี่เองนั้นนะครับมีความฝันที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เออนะจูนได้อยู่นะฮะจึงต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่ายกองนะครับผมมากซะจนตอนนี้มีจำนวนตอนออกมาให้เราเนี่ยได้อ่านมากถึง หนึ่งพัน กว่าตอนแล้วในฉบับมังงะครับและยังไม่มีทีท่าว่าจะใกล้ถึงตอนจบในเร็ววันเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะจบแล้วจะจบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นครับใครเป็นแฟนวันพีซก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีครับเพื่อที่จะอยู่ดูตอนจบที่สมบูรณ์ของวันพีซให้ได้นะครับผมตั้งเป็นเป้าหมายชีวิตเอาไว้เลยฮะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของการ์ตูนดังครับที่กำลังจะมาให้เราได้รับชมกันแบบคนแสดงนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะแป๊กเหมือนกับ Dragon Ball Evolution ที่ออกมาในปี สองพันเก้า หรือเปล่าแต่ส่วนตัวนะครับผมเองก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า One Piece ฉบับคนแสดงเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานที่ยากพอสมควรเลยนะครับสำหรับทีมสร้างครับวันนี้ก็หมดเวลาของผมชามุคุงลงแล้วนะฮะใน Online Station Scoop ครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนนะครับผมคลิปใหม่ๆมาเมื่อไหร่จะได้รับรู้โดยทั่วกันและรีบเข้ามาดูเลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ